สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์นับศึกมวยไทย 7 สีนับล่วงหน้านับประจำวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 4:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สาย C นะครับคู่ที่ 1 เป็นการผู้ร่างด้านก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยตุ้มชกเวทน้ำหนัก 102 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สายดีนะครับคู่ที่ 2 เป็นการผู้ร่างด้านอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านราชศักดิ์เกียรติหมู่ 5ชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดครับเป็นรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านเพชรสยามจอพิยากีฬาสยามนะครับพบกับทางด้าน2พยัคฆ์ JP Power ชกเวทน้ำหนัก 121 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการผู้ร่างด้านคัมแบ็ก TK วัฒนาชกเวทน้ำหนัก 129 ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ทางด้านเพชรกิติเกียบรามินทานะครับชกเวทน้ำหนัก 130 ปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก PY24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดที่เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @PY24 มวยพักยก PY24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก PY24 เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับสำหรับคู่ที่1การสดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้ง 24 สาย C นะครับคู่ที่ 1นัดสุดท้ายของสายนี้นะครับเป็นการผู้ร่างด้านก้องสนั่นสอเทียนโพพบกับทางด้านจากก้าศูนย์กีฬาห้วยตุ้มชกเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับก้องสนั่นสอเทียนโพอายุ 16 ปีนักชกจากจังหวัดกระบี่สูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเทียนโพจังหวัดกระบี่ทางด้านก้องสนั่นนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องบู๊สู้ดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงเนียบหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านกอล์ฟไซส์ SP กันศาสตร์ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านเทียนหลวงอึงอุบลที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับจากก้าศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม หรือชื่อเก่าคือเจ้าพายุลูกดอนศักดิ์อายุ 17 ปีนักชกมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยตุ้มจังหวัดเชียงใหม่ ทางด้านจากก้านะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนะมาศอกอ่อยดีมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดครับมีชนะน็อกด้วยหนึ่งด้านมัสแตงรถสวยจ้าเจตที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านนำขบวนพออมกินที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับก้องสนั่นนักชกรุ่นน้องเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นับครั้งที่4ในฐานะตัวสำรองครับสำหรับไฟที่ผ่านมาก็พลิกเอาชนะคะแนนทางด้านเทียนหลวงอึ่งบนลงมาแบบสนุกนะครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธดอกที่หนักที่แรงทุกลูกการยิงได้ปลายมั่นคงแต่รูปร่างช่วงชกเนี่ยเป็นรองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินจากก้านักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงที่มากกันประมาณ 1-2 ปีมาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับครั้งที่4ติดต่อนะครับครั้งที่3ก็มาชกในมวยรอบปูนเสือนะครับแต่ตกรอบแรก รูปร่างช่วงชกนั้นจากก้านะครับได้สูงลอยเห็นชัดนะครับสูงกว่ากันประมาณ10 เซน มาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับ24เนี่ยไว้2ไฟนะไฟแรกชนะน็อกครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนลงมานะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเหมือนกันครับทางด้านจากก้าเองเนี่ยข้อเสียนะครับเป็นมวยที่การยืนได้ปลายเนี่ยไม่มั่นคงนะครับโดนบดโดนเบียดออกลูกยุบออกลูกยอมประจำนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1การสดครับมวยคู่นี้ถือว่ามีการชิงตั๋วนะครับไปที่7เข้ารอบ8คนท้ายครับดูว่ารูปเกมการชกในยกต้นๆครับน่าจะออกมาแลกกันสนุกประเภทขาแรกขาลุยกันคู่แฟนมวยน่าจะถูกใจนะครับสำหรับมวยคู่นี้เกมการชกน่าจะเบียดกันครับแต่เกมไปปลายบทเบียดแล้วแล้วส่วนตัวเลือกชอบด้านก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับดูว่าเข่าในด้านก้องสนั่นจะดูว่าแข็งแรงกว่านะครับรูปบู๊ลูกสู้ธาตุมวยจิตใจการยืนเล่ปลายจะมั่นคงกว่าบทเบียดแล้วแล้วจะชนะจากก้าศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม ขวาตั๋วคนที่7เข้ารอบ8คนท้ายไปได้สำเร็จครับ ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่4สายดีนะครับคู่ที่2นัดสุดท้ายของสายนี้เช่นกันครับนักชกด้านฝ่ายแดงอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านราชศักดิ์เกียรติหมู่5ชกเวทน้ำหนัก112 ปอนด์อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์นะครับหรือชื่อเก่าคือเพชรอนันต์ทอพาน47อายุ19 ปีนักชกมาจากยะลาสูง170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยลานาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงทางด้านอนันตชัยครับ เป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงนะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดุดันครับเตะต่อยหนักแรงคุณที่ดูใจเนี่ยสู้ดี2ไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านแสนเอกสอราชภูมิที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินราชศักดิ์ลูก นักชกด้านฝ่ายเงินครับราชศักดิ์เกียรติหมู่5หรือด้านราชศักดิ์ลูกหมู่5อายุ20 ปีนักชกจังหวัดพัทลุงสูง172 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติหมู่5จังหวัดพัทลุงทางด้านราชศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหุ่นที่ถูใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดนะมีชนะคะแนนด้านก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่3ด้านพาพิยักษ์ทอตอพระพานารายที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับอนันตชัย นักชกรุ่นน้องนะครับเข้ามาชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับครั้งที่4ในฐานะตัวสำรองนะครับไฟแรกที่ชกในมวยรอบปูนเสือนะครับเอาชนะคะแนนด้านก้องวิชัยจิตเมืองนนท์มาแบบขาดลอยที่ท้ายนะครับ ฟอร์มการชกด้านอนันตชัยนะครับก่อนที่จะมาเข้าชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็โชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับชนะติดต่อมา 4-5 ไฟรวดพูดถึงว่าชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยทางด้านอนันตชัยครับดูว่าไม่มีเป็นรองใครในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ครับครั้งที่4พร้อมกับทางด้านด้วยฟอร์มการชกและทีมงานผู้สนับสนุนครับดูแล้วทางด้านอนันตชัยก็น่าจะเข้าถึงรอบลึกๆได้ครับแล้วก็มีโอกาสคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับครั้ง24ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านราชศักดิ์นักชกรุ่นพี่กระดูกมวยชื่อเสียงการผ่านมวยในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยเข้ามาก่อนดังมาก่อนครับทางด้านราชศักดิ์เองนะครับหลังจากอยู่ห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานพอสมควรครับกลับมาชกในมวยรอบปูเสือครั้งนี้นะครับหลังจากขัดอยู่ห่างหายประมาณ2ปีนะครับกลับมามีชื่อชกในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ก็มาชกไว้ทั้งหมด2ไฟต์นะไฟต์แรกชนะคะแนนส่วนไฟต์2นะมาแพ้น็อกนะครับยกที่3ทางด้าน พาพิยักษ์พระพานารายณ์นะครับที่เวทีมวยเจ้าสีดูว่าสภาพร่างกายนาราชศักดิ์เองก็ยังดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ ร่างกายเนี่ยดูว่ามีจุดบอดนะครับคางโดนไม่ได้ขาโดนแล้วออกการสะดุ้งครับสภาพร่างกายความพร้อมดูว่าเป็นรองคู่ชกนะครับไฟนี้ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่2นะมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการชิงตั๋วใบสุดท้ายนะครับเข้ารอบ8คนสุดท้ายนะครับดูว่าเกมการชกของมวยคู่นี้ในยกต้นก็น่าจะดูว่าไม่ห่างนะครับจะออกมาแลกวุฒิกันสนุกเกมการชกก็น่าจะเบียดกันในยกต้นนะครับส่วนตัวนะครับเกมไปปลายนะครับบทเบียดแล้วผมเลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านอนันต์ชัยนะครับดูว่าโดนต่อโดนนะบทเบียดแล้วแล้วทางด้านอนันต์ชัยนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าลูกบูลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะมั่นคงกว่าอาวุธที่ท้ายจะออกได้หนักได้แรงกว่าครับประกอบกับหน้าเสือตัวเงินทีมงานสุนดูดีกว่าครับจะบทเบียดชนะราชศักดิ์เกียรติหมู่5ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3การสดนะครับไปลองคู่เอกเป็นการพบระหว่างด้านเพชรสยามจอพิทยากีฬาสยามนะครับพบกับทางด้าน2พยัคฆ์ JP Power นะครับชกเวทน้ำหนัก121ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับเพชรสยามจอพิทยากีฬาสยามนะครับหรือด้านเพชรสยามเดชเพชรสีทอง อายุ 20 ปีนักชกจากจังหวัดสุรินทร์สูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจอพิทยากีฬาสยามนะครับจังหวัดสุรินทร์ ทางด้านเพชรสยามเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกรับประชิดก็ให้ดีนะครับหัวใจมั่นคง 2ไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเพชรสังวานสอสมานกาเมนศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับสองพยัคฆ์ JP Power หรือด้านสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียน อายุ 18 ปีนักชกจังหวัดสมุทรปราการสูง 174 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย JP Power วอลชานะครับ ทางด้านสองพยัคฆ์เป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับทรงมวยฝีมือนะครับดักเตะดักแทงเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงดีครับหมัดศอกอ่อยดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำดีครับเชิงชกฉลาดเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนนะครับ ศอกรับประชิดก้อยดีหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกยก3ด้านซีอุยสิงห์มาวินที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเพชรสยามนักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงนะครับที่มากกว่าประมาณ 1-2 ปีนะครับเวทน้ำหนักที่ชกนี้นะทางด้าน เพชรสยามเนี่ยชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอกว่านะครับทางด้านเพชรสยามเองนะครับเคยโชว์ฟอร์มดีมากครับชนะติดต่อมาประมาณ11ไฟต์รวดครับเมื่อช่วงปี 66 ถึงต้นปี 77 นะครับถึงต้นปี 67 ครับจนมีชื่อติดยอดมวยพระราชทานปี 66 นะครับแล้วก็อีกหลายสถาบันแต่ไฟต์ล่าสุดไฟต์สำคัญนะไปพลาดท่าแพ้น็อกในด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเสียนะครับ ทำให้ไม่ได้ยอดมวยในพระราชทานปี 66 นะครับ หลังจากนั้นมาฟอร์มการชกด้านเพชรสยามเองก็ตกลงอย่างน่าใจหายนะฟอร์มการชกแพ้ติดต่อมา 5 ไฟต์รวดเพิ่งจะกลับมาชกชนะ 2 ไฟต์ล่าสุดนี้เองครับทางด้านเพชรสยามเองเนี่ยพื้นฐานเดิมนะเป็นมวยถนัดขวานะสมาชิกแต่เขามาแต่งเป็นมวยถนัดซ้ายนะประเภทมวยครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทะลุหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะการยืนได้ปลายมั่นคง ส่วนทางด้านสองพยัคฆ์นักชกรุ่นน้องดาวรุ่งนะครับของทีมงานเกียรติเพชร มาจากทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับส่งเข้ามา ทีมงาน จิตเมืองนนท์ครับส่งเข้ามานะครับ ทางด้านสองพยัคฆ์เนี่ยเรียกว่าตระกูลมาจากตระกูลมวยนะครับหลานชายแท้ๆของด้านพันพยัคฆ์เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับรูปร่างช่วงชกได้สูงที่ลอยกันนิดหน่อยนะครับไฟเนี่ยถือว่ามีการปล่อยเวทขยับเวทขึ้นมาทาบชั้นนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าเด็กเองนะทางด้านตัวสองพยัคฆ์น่าจะโตขึ้นมาครับทำให้การปล่อยเวทมานะครับดูว่าเวทน้ำหนัก น่าจะเสียเปรียบนะเพชรสยามนิดหน่อยนะครับ ทางด้านสองพยัคฆ์เองนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับแต่พื้นฐานเดิมนะสองพยัคฆ์ก็เป็นมวยที่แพ้มวยอาวุธหนักแรงโดยตรงครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่3รองคู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ถือว่าประกบออกมาถูกคู่ครับถือว่าเป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้ก็น่าจะออกมาเบียดกันสนุกอีกคู่หนึ่งนะครับ เกมการชกน่าจะเบียดกันครับผลแพ้ชนะไปว่าที่เกมไปท้ายการยืนและไปปลายส่วนตัวเลือกชอบด้านเพชรสยามครับดูไว้ท้ายอาวุธจอกได้หนักแรงกว่าเวทน้ำหนักเวทเนี่ยดูว่าชกอยู่ประจำสม่ำเสมอกว่านะครับลูกบู๊ลูกสู้นะครับธาตุมวยจิตใจดูว่ามั่นคงกว่านะครับบทเบียบแล้วจะชนะสองพยัคฆ์ JP Power ไปได้แบบสนุก สมาชิกครับทางด้านสองพยัคฆ์เนี่ยทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอวิชาครับไม่ใช่ทางด้านจิตเมืองนนท์ครับข้อมูลผิดพลาดนะผมขอโทษนะครับ ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4กาสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านคัมแบ็กทีเคธนานะครับพบกับทางด้าน เพชรกิติเจี๊ยบรามินทาครับทางด้านคัมแบ็กเนี่ยต่อเวท1ปอนด์ครับชกเวทน้ำหนัก129ปอนด์ต่อน้ำหนัก1ปอนด์ทางด้านเพชรกิติต่อย130ปอนด์ครับ นักชกด้านฝ่ายแดงคัมแบ็กทีเคธนาครับหรือชื่อเก่าคือซันแบ็กบูมเด็กเซียนหรือชื่อหรือคือยอดพานุสิทธิ์ดาบใหม่นะครับอายุ23ปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูง175เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยทีเคธนาจังหวัดนครราชสีมา ทางด้านคัมแบ็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมข้าวอุดกับเครื่องรักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกแรงศอกดักศอกสวนออกดีแม่นออกดีคมแข้งหน้าเนี่ยออกดีนะครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำไม่ดีศอกรับประชิดนี่ออกดีรวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ที่เวทีมวยช่องสีและไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่เวทีมวยช่องสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนะเพชรกิติเจี๊ยบรามินทาหรือชื่อเก่าคือแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันอายุ24ปีนักชกมาจังหวัดอุบลราชธานีสูง177เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษทางด้านเพชรกิตินะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะครับ ทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกนับเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฝันหัวจิตหัวใจสู้ดีมีทุกตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสองด้านซาเวียสอเตชพันธ์ที่รายการวันชิปชิปเวทีมวยวินี แล้วไฟล่าสุดนะชนะน็อกที่สองด้านขุนสยามเพชรภูมิคุณมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับคัมแบ็กนักชกรุ่นน้องตามอายุจริงนะครับที่น้อยกันประมาณ 1-2 ปีแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยกระดูกมวยทางด้านคัมแบ็กเนี่ยดูว่าไม่มีไปรองนะครับมวยดีๆในเกรด A มวยดีๆนะครับเกรด A บวกในเวทน้ำหนักนี้ทางด้านคัมแบ็กปะทะมาแล้วเกือบทุกคนครับถือว่ามวยเกรด A บวกด้านศึกเกียรติเพชร ยืนระยะมานานแล้วหลายปีนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ถือว่าโชว์ไว้ดีครับชนะต่อมา2ฟาร์มไฟรวดครับก่อนหน้านั้นเคยแพ้ต่อมา4ไฟรวดประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายตัวฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับอาวุธที่ถนัดที่ใช้ได้ดีแล้วก็วางผลได้นะครับศอกดักและศอกสวนเนี่ยลุ้นนับกดน็อกได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านเพชรกิตินักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างช่วงชกได้สูงลอยกันนิดหน่อยเก่าเกมนะกระดูกมวยดีนะครับประเภทมวยสูงยาวเดินแทงขวางแทงศอกระประชิดก็ได้ดีนะครับได้ดักได้แรงกันแต่พื้นฐานเดิมด้านเพชรกิติเป็นมวยที่การนี้ได้ไปไม่มั่นคงนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นและมียอมส่วนฟอร์มการชกช่วงนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปไฟนี้ได้เปรียบหนัก1ปอนด์นะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 4 คู่เอก ส่วนตัวเลือกชอบและแนะนำนับสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้อง อย่างด้านคัมแบ็กทีเคธนาครับดูว่าต้นๆนับจังหวะฝีมือทางด้านคัมแบ็กจะดูดีกว่าอาวุธเจาะได้หลากหลายได้หนักได้แรงกว่าหมัดศอกเนี่ยลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยความหลากหลายเนี่ยดูดีกว่าครับต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าก่อนทางด้านคัมแบ็กดูดีกว่าครับมีราคาอย่าลืมนะแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายบทเบียดไปแล้วถ้าด้านคัมแบ็กนับอย่าเน้นปั้มเข่าในบ้างดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักรุ่งแรงหุดสู้นับดูดีกว่าจะบทเบียดชนะเพชรกิติเจี๊ยบรันทาไปได้สนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกวางนับคู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบด้านกล้องสนานสอเทียนโพนะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่าบทเปรียบแล้วจะชนะจากก้าสูงกีฬาคุยตุ้มไปได้สนุกคู่ที่2นะครับเลือกชอบด้านอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์นะครับดูให้ปลายเข่าในแข็งแรงกว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีกว่านะครับบทเปรียบแล้วจะชนะราชศักดิ์เกียรติหมู่5ไปได้สนุกคู่ที่3นะครับเลือกชอบเพชรสยามจอพิลากีฬาสยามนะครับดูให้ปลายวุฒหนักแรงกว่านะครับลูกบูลูกสู้การยิงได้ปลายมั่นคงกว่าบทเบียดแล้วไปแล้วนะครับจะชนะ2พยัคฆ์ JP Power ไปได้สนุกคู่ที่4นะครับเลือกชอบด้านคัมแบ็กทีเคนานะครับดูว่าอาวุธดูดีกว่านะครับหลากหลายนะว่าหนักแรงกว่านะครับไปปลายยุบย่นจะชนะเพชรกิติเจี๊ยบรามทาไปได้สนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำศึกเจ้าศึกมวยไทย 7 สีนะครับอาทิตย์ที่ 20 เมษายนผมเลือกชอบแมสมาชิก1คู่นะครับผมเลือกชอบที่คู่2การสดนะครับเลือกชอบอนันต์ชัยลานาวัตไซดูว่าสภาพร่างกายนะครับชั่วโมงนี้ดูดีกว่านะครับเข่าในแข็งแรงกว่านะครับบทเบียดไปแล้วจะชนะรัศศักดิ์ลูกเกียรติหมู่5ไปได้สนุกชอบด้านอันชัยครับเป็นมวยดาวตัวที่1สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับจบลงแล้วนะสมาชิก ท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกอาจจะมีสะดุดมากครับเมื่อผมมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ที่ต่างจังหวัดนะครับยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะครับ